ในที่สุดก็ได้เวลาเปิดประสบการณ์ความงามและสุขภาพจากประเทศเกาหลีใต้กันแล้วล่ะค่ะสำหรับคลินิกชั้นนำจากเกาหลีใต้นะคะ Obliv Young Clinic ที่ชูจุดเด่นด้วยผลิตภัณฑ์แท้จากเกาหลีใต้นะคะรวมทั้งเครื่องมือนวัตกรรมใหม่ๆและก็เทคโนโลยีอุปกรณ์นะคะทางการแพทย์ที่ทันสมัยจากประเทศเกาหลีใต้ สวยจบครบทุกวงจรนะคะโดยได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา นำโดยคุณพลเทพนะคะและคุณประพันธ์ศักดิ์ผู้บริหาร Obliv Young Clinic นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้ศิลปินและก็นักแสดงสุดฮอตอย่างสาวเบียร์เดอะวอยซ์ให้เกียรติเข้าร่วมงานนะคะและร่วมอัปเดตเทรนด์ความงามจากนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยจากประเทศเกาหลีใต้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
การเปิดตัววันนี้จริงๆผมถือว่า สนุกแล้วก็ค่อนข้าง success มาก เพราะว่าคนมาเยอะกว่าที่คิด แล้วก็มีทั้งพี่ๆสื่อมวลชน มีทั้งผู้ใหญ่ มีทั้งทีมจากทางเกาหลีนะครับผู้บริหารของเครื่องเลเซอร์ที่จริงเขาเป็น top 3ในเกาหลีเลยนะเขา คุณเจมส์คนนี้นี่ ในเกาหลีนี่คือ หาตัวจับยากมาก <laughs> แล้วก็การที่แกให้เกียรติมาที่นี่แล้วก็พร้อมกับทีมงานผม แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านเนี่ยจริงๆผม happy มาก แล้วก็จริงๆขอบคุณทุกคนที่มามากนะครับครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะจริงๆแล้วเนี่ย ทอมหมอทอมเนี่ยฮะ แกเปิดคลินิกอยู่ที่เกาหลีอยู่แล้ว เปิดมา โอ้หลายปีแล้วครับ คลินิกแกที่อยู่ที่เกาหลีชื่อว่า Obliv อยู่แถวอินชอนนะฮะ ตอนนี้คลินิกเขาไซส์ประมาณ 2,000 กว่าตารางเมตร ใหญ่มาก แล้วก็ปีที่แล้วถูกโหวตเป็นคลินิกที่ดีที่สุด ในอินชอน นะฮะ แล้วก็พอดีวันหนึ่งผมอะรู้จักแกมาตั้งแต่ม.4 เรียนมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันมาเขาก็โทรมาเฮ้ย พอดีเขาอยากจะย้ายครอบครัวเขามาที่ประเทศไทย เพราะว่าที่เกาหลีจริงๆแล้วเป็นอยู่ในสังคมที่ค่อนข้างแข่งขันสูง แล้วก็ค่อนข้างเครียดนะฮะลูกแกมีลูกลูกแกอายุประมาณ 8 ขวบนะครับ ก็ ไปโรงเรียนตั้งแต่เช้า ตอนตั้งแต่8โมงเช้ากลับบ้านนี่คือ5ทุ่ม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่ามันแข่งขันกันสูงมาก นะฮะอันนี้เด็ก 8 ขวบ แล้วก็แกก็เลยไม่อยากให้ อยากจะมี environment ที่ เปิดกว้างให้ลูกให้เด็กๆ next generation ขึ้นมามากกว่าเขาเลยคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศ ที่ครบแล้วก็น่าอยู่นะฮะแกก็เลยอยากจะ มาตั้ง คลินิกที่นี่แกก็โทรมาหาผมบอกเฮ้ยทำยังไงผมก็ เดี๋ยวลองช่วยหาข้อมูลลองช่วยอะไรดู แต่ไปไปมาๆก็ ศึกษาไปศึกษามาตอนแรกผมยอมรับเลยนะ ผมไม่เคยอยากจะเข้ามาในคลินิกใน business เลย พอหาข้อมูลไปเฮ้ยมันน่าสนใจ แล้วเราสนใจสนใจสนใจขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลย ได้คุยกับทางคุณต้านะครับคุณประพันธ์ศักดิ์เนี่ยนี่ก็เพื่อนผมสมัยมัธยมม.1 ด้านตัวเลขว่าในตลาดมัน make sense ไหม หลายๆ คนบอกว่าการแข่งขันสูง เพราะว่าคลินิกเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมาก ตอนนี้เนี่ยแล้วเราจะมาสู้กันยังไงนะฮะในการแข่งขันตรงนี้เนี่ยอย่างหนึ่งคือพอตลาดเยอะนะฮะพอมีผู้เล่นเยอะ เพราะว่า อาจจะตัวเลขดูดีหรือยังไงคู่แข่งเริ่มเยอะ แต่สิ่งที่มันจะตามมาเนี่ยคือความน่าเชื่อถือ คลินิก ถ้าตามข่าวจะมีหลาย ๆ ที่ที่เป็นคลินิกที่อาจจะไม่ได้ อาจจะเป็นคลินิกที่ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือขนาดนั้นแล้วกันนะฮะทำออกมาเกิด complication เกิดเคสที่ไม่ได้มีการ treatment ที่ถูกต้อง ไม่ได้ใช้ knowledge ที่ถูกต้องทางทีมผมเนี่ยให้ความสำคัญกับตรงนี้มาก ๆ นะฮะทั้งด้านหมอพลอยเนี่ยฮะแกประสบการณ์มากกว่า 10 ปีแก safe ยิ่งกว่า safe มือเบามาก นะฮะของหมอทอมเองเนี่ยที่เกาหลียังไงเป๊ะอยู่แล้ว กดทุกอย่างมันลงตัวเป๊ะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่ทางผมคิดว่า เราไม่ได้ทำอะไรหวือหวา เราไม่ได้ทำอะไรที่ นอกตำราเกินไปเราจริง ๆ เราทำให้ less is more มากกว่าทำให้ไม่ต้องเยอะ ทำให้น้อยแต่ทำให้ดูธรรมชาติ แล้วให้สวยกับหล่อเปล่งปลั่งออกมาจากข้างในเนี่ยทำยังไง อันนี้คิดว่าจะเป็นจุดหนึ่งเลยที่เราน่าจะเอามาเล่น
It's a really great honor to have you all here. It's really nice to see. And I didn't realize it was this gonna be this big. <laughs> So it's pretty good to be here, and it's my honor to have you all here. And I am really excited to open a clinic in Bangkok, and I will love to live here also. <laughs>
ครับก็สั้นๆแปลนะฮะก็ ทอมหมอทอมเขาก็บอกว่าขอบคุณทุกคนแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากที่เห็น มีคนมาร่วมงานเยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็ จะเป็นเกียรติเขามากเลยที่ ถ้า ตัวคลินิกเปิดเสร็จแล้วเขาก็จะได้อยากจะ look forward หรือดูว่าเอ้ยจะมา ตั้งถิ่นฐานในเมืองไทยยังไง นะฮะอันนี้ก็เป็นความสิ่งที่เขาอยากจะมอง step ต่อไป ครับ
ที่คลินิกเรานะคะ ก็จะมีทุกอย่างเลยที่ Obliv ที่คลินิกเกาหลีมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำคอลลาเจน lifting ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆนะคะ เราได้รับความร่วมมือจากบริษัทวอนเทคให้มีเครื่องมือที่ชั้นนำที่สุดใหม่ที่สุดของบริษัทวอนเทคอยู่ที่คลินิกเลยค่ะ
แล้วก็เสริมอีกนิดนึง ต้อนรับลูกค้ายังไงดูหน้าคุณหมอได้ นะฮะ แก ดูแลตัวเองดีมาก นะครับ ก็ ไม่ต้องใช้คำพูดมาก result อยู่ตรงนี้
ครับ ก็คือคิดว่าอุตสาหกรรมนี้คงเป็นอุตสาหกรรมที่ คือมีการเปลี่ยนแปลงและเติบโตอย่างค่อนข้างเด่นชัดเนอะเราจะเห็นว่าผู้บริโภคเดี๋ยวนี้เราเริ่มมาทำหัตถการกันเร็วขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีศาสตร์ใหม่สมัยก่อนก็คือต้องรอให้หย่อนคล้อยก่อนแล้วถึงจะมาแก้ไขแต่จริงๆแล้วศาสตร์สมัยนี้คือเราต้องทำ
ทำเพื่อ
ดูแล
ทำการดูแลก่อนที่มันจะเกิดปัญหานะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคก็จะเริ่มเข้าใจตรงนี้มากขึ้นแล้วก็จะเห็นคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาแล้วก็คิดว่าเป็นอะไรที่เราคงเป็นการดูแลรักษาที่ดีที่สุดนะครับ
ป้องกันค่ะ
มีแน่นอนนะอย่าง ตัวหนึ่งเนี่ยคือการรักษาใต้ตา ที่หย่อนคล้อยถุงใต้ตาเนี่ยฮะเรามีการทำคอลลาเจนทรีทเมนต์นะฮะ ใต้ตาคือทำให้ใต้ตาเนี่ย generate คอลลาเจนเยอะขึ้น ซึ่งนี้มันศาสตร์ใหม่ที่ในไทยเนี่ย ยังมีน้อยมากนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรที่ดังแล้วก็ใช้กันเยอะนะฮะในเกาหลี แล้วก็หมอทอมเนี่ย น่าจะเป็นหนึ่งในหมอที่ทำตัวนี้เก่งที่สุดในเกาหลีเลย แล้วก็เรื่องแล้วก็มีการที่ก่อนที่เราเปิดคลินิกกันนะฮะทางผมทั้งต้าแล้วก็ทางทีมเนี่ยเราก็ได้บินไปที่เกาหลี หมอพลอยเองบินไปที่เกาหลีไป train ไป เรียนรู้ แล้วก็จริงๆแกฝีมือแกเก่งอยู่แล้วเรียนมันไม่ได้ยากอะฮะในการทำแล้วก็ pick up ถ่ายทอดknowledge กับพวกนี้มาจากทางหมอทอมเรียบร้อยนะฮะในไทยเองเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเนี้ย key doctor สองท่านเราเนี่ยพอเขามี skill ขนาดนี้แล้วทำเป็นขนาดนี้แล้วเนี่ย step ต่อไปคือเรา train หมอรุ่นต่อไปยังไง ให้สามารถ keep up standard ตามที่พวกเราต้องการได้นะฮะอันนี้คือตอนที่ถ้าสมมติว่าคนเยอะมากๆ แล้วเราต้องการเพิ่มจำนวนแพทย์ นะครับแต่ว่าถ้าในช่วงนี้ key doctor สองท่านผมคิดว่าเราเอาอยู่
สำหรับผู้ที่สนใจในการปรับรูปหน้าหรือว่าดูแลผิวหน้านะคะ เรียนเชิญได้ที่ Obliv Young Clinic นะคะ ของเราเนี่ยจะมีเทคโนโลยีทุกอย่างเลยที่มีที่เกาหลีนะคะ แล้วก็นำมาปรับใช้ที่ Obliv Young Clinic ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Collagen Lifting เครื่องมือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Skin Booster ที่เป็นสูตรพิเศษมาจากเกาหลี Obliv Clinic นะคะ ก็จะมีที่ Obliv Young เช่นกันค่ะ
สำหรับ Obliv Young Clinic นะคะตั้งอยู่ที่อาคารเศรษฐีวันถนนปั้นชั้น1นะคะโดยจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาโดยผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะรวมไปถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ที่ Facebook Fanpage นะคะของ Obliv Young ได้เลยนะคะ